มีหลายๆคนนะที่ทำเกษตรเนี่ย ทำเป็นหมดทุกอย่าง ไอ้นู่นก็ทำเป็น ไอ้นี่ก็ทำเป็น ทำได้ทำเป็นทำดี แต่ขอบอกเสียเวลามาก เนี่ยเป็นวิธีหนึ่งที่ย่นเวลาได้ดี ก็คือซื้อกล้าเขามาปลูกไง เพราะว่ากล้าผักสลัดเนี่ยกว่าจะเพาะได้ มันก็ใช้เวลานานอยู่นะ เกิน10 วันนะกว่าจะได้ขนาดเนี้ย ไหนจะค่าเมล็ดพันธุ์อีก เมล็ดพันธุ์มันก็แพงเสียด้วย เอาเวลาไปทำอย่างอื่น มันน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะ เพราะว่าการเพาะสลัดเนี่ยจะให้สวยและเท่าๆกันอย่างเงี้ย มันต้องใช้เม็ดสลัดเยอะพอสมควร เพาะได้แล้วก็ย้ายมาในถาดอย่างเนี้ย ให้มันไซส์ใกล้เคียงกันนะ เวลาที่เราซื้อเขาเนี่ย มันอาจจะถูกกว่าในสิ่งที่เราทำ แต่บอกเลยนะ เขาว่าอาจจะมีเคมีอยู่บ้าง ก็คงไม่เป็นไรละมั้ง เพราะว่าเวลาเราปลูกเนี่ย ไอ้เคมีต่างๆมันก็คงหมดไปแล้วแหละ แต่สิ่งที่เราได้มาดูสิ ทุกๆต้นใกล้เคียงกันมากเลย เวลาได้ของมาแบบนี้อย่าเพิ่งลงปลูกนะ ให้วางทิ้งไว้ในแปลงเพาะหรือในที่ที่มีแดดนิดหน่อย หรือว่าใกล้ที่เราจะปลูกให้เขาปรับตัวนะ สัก 2-3 วันก็คงจะดีแหละ ให้เขาปรับตัวให้ได้แล้วค่อยลงแปลง ไอ้สลัดชุดนี้เราจะเอาไว้ปลูกในแปลงของโรงปลูกเมลอนนะ เมลอนเรารื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องทำแปลงของผักแบบนี้ ก็ถ้าอยากรู้ว่าเขาทำยังไง ลองย้อนกลับไปดูนะ เรามีเยอะแยะที่ทำแปลงสลัด ของเราปลูกลงดิน ใช้ปุ๋ยแค่ขี้ไส้เดือน หรือเรียกว่ามูลไส้เดือนก็ได้นะ ขี้วัวขี้ไก่มันมีอยู่แล้วในโรงเมลอนของเรา ผักสลัดแบบนี้ถ้าเราเพาะเอง30% ได้ที่จะได้แบบนี้นะ เราอาจจะมีฝีมือไม่ดีเท่าเขา แต่ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เท่าที่ดูต้นกล้าที่ได้มามันก็แข็งแรงดีอยู่นะ แต่ก็เอาเถอะซื้อเวลา เราจะได้มีเวลาทำอย่างอื่นไง เอาไว้วันที่จะลงสลัดเนี่ย จะเอามาให้ดูอีกทีนะ ละออฟาร์ม